คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ มอเตอร์เวิลด์ เราเคยออกอากาศในเรื่องของการปรับแต่งโช้คนะครับโดยเพิ่มตัวกันสะบัดเข้าไปเนี่ยปรากฏว่ามีคุณผู้ชมหลายคนนะครับที่สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับที่เราเคยนำมาให้ชมกันไปแล้วนั้นเป็นเรื่องของรถกระบะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่มีการปรับแต่งไปทีนี้มีคำถามขึ้นมาว่าแล้วถ้าเป็นรถตู้นะครับซึ่งปกติแล้วรถตู้เนี่ยจะใช้เพื่อขนส่งผู้คนไปไหนต่อไหนนะครับเพราะฉะนั้นรถตู้หนึ่งคันเนี่ยต้องรับผิดชอบชีวิตของคนหลายชีวิตก็มีคำถามว่าแล้วรถตู้เนี่ยสามารถที่จะไปปรับแต่งช่วงล่างแบบเดียวกับรถกระบะที่เราเคยนำเสนอไปได้แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเรามีคำตอบให้นะครับตอนนี้ก็จะไปพบกับผู้ที่จะให้คำตอบได้นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ก็คือคุณตู่สุพรรณนั่นเองนะครับที่เราเคยนำคุณผู้ชมมาขอความรู้ในเรื่องของการปรับแต่งช่วงล่างแล้วมีคำถามอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ผมเรียนคุณผู้ชมไปครับคุณตู่คือรถกระบะเนี่ยเราไปปรับแต่งเสริมช่วงล่างได้เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้น
ครับ ครับผม ครับ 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 ครับครับ
รถตู้นี่ทำได้ไหมฮะ
ทำได้เหมือนกันครับก็คือมันจะคล้ายรถกระบะนั่นแหละครับแต่ว่าน้ำหนักอาจจะมากกว่ากันเราก็จะเพิ่มไปที่แหนบก็จะเน้นไปที่แหนบเป็นหลักก่อนการที่เรามาทำแหนบเนี่ยคือทำให้มันนุ่มพอทำแหนบนุ่มแล้วรับบรรทุกได้โดยที่ท้ายไม่ห้อยแล้วเราก็หา กันโคลงเข้าไป เพื่อลดอาการเหวี่ยงโคลงร่อนและก็ท้ายสะบัด แล้วก็ทำให้ความนุ่มนวลมันเพิ่มขึ้นนั่นคือการ ใช้โช้คเข้าไปเป็นตัว soft
เดี๋ยวจะให้คุณตู่ลองขับ ให้ดูซิว่า
ได้ครับ
รถตู้เนี่ยที่ได้มีการไปปรับแต่งเสริมช่วงล่างแล้วเนี่ย
ครับ
อาการสั่นสะเทือนหรือว่าอาการเข้าโค้งของมันเนี่ยมันจะช่วยลด
ครับ
อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวคุณตู่ลองให้
ได้ครับได้ครับ ครับผม นี่ครับอันนี้เรามาทาง ที่ขรุขระพอสมควรนะครับเป็นทางธรรมชาติเป็นทางดินแล้วก็หินตัวหนอนนะครับหินตัวหนอนที่เป็นลูกคลื่น นะครับ ใช้ความเร็วตอนนี้ประมาณ80ครับ แล้วด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอต้นไม้ขวางอยู่นะครับ เราสามารถที่จะบิดด้วยความเร็ว80เลยนะครับ นี่ครับ80ครบแล้วเราก็ โดดทั้งลำขึ้นไปเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มายืนอยู่ท่ามกลางรถตู้เนี่ย10 กว่าคัน
ครับผม
นะซึ่งก็ใช้งานต่างลักษณะกันเดี๋ยวคุณตู่พาผมเดินชมไล่ไปเลยทีละคันนะฮะ
ครับ ครับได้ครับได้ครับ
นี่คือคุณซุปซึ่งเป็นผู้ดูแลรถตู้เหล่านี้นะครับคุณซุปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รถตู้แต่ละคันนี่ใช้อย่างคันนี้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างฮะ
โดยใช้ในการวิ่งวินครับ
คันนี้วิ่งวินฮะป้ายเหลือง
ป้ายเหลืองครับผม
ทั้งหมด5 คันที่วิ่งวินตอนนี้รถนี้ใช้ทำอะไรฮะ
ใช้
มีป้ายซุปเปอร์คาร์ไทยแลนด์ด้วยแข่งแน่นอน
อ๋อ แข่งมอเตอร์ไซค์ครับ
ขอแข่งมอเตอร์ไซค์
แข่งมอเตอร์ไซค์ก็ไว้บรรทุกรถแข่งไปแข่ง ก็มีพีระไทยแลนด์เซอร์กิตนะครับ
ปกติพี่ใช้รถทำอะไรบ้างฮะ
ก็วิ่งรับงานทั่วไปครับ
งานทั่วไปแล้ววิ่งได้ทั่วประเทศไทย
ครับผม
อ้าวนี่เป็นรถของ สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อสุนันทาภูมิพัฒน์ค่ะ
สุนันท์ถามครับพี่ดูแลรถพยาบาล
ค่ะ ก็ดูแลรถของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อันนี้คือเอาไว้ รับผู้ป่วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
รับส่งผู้ป่วยใช่ค่ะ
อย่างที่ผมเคยเรียนกับคุณตู่ว่าการที่เราปรับช่วงล่างเนี่ย
ครับ
ให้มันนุ่มนวลขึ้นเนี่ยมันมีประโยชน์กับรถลักษณะนี้
ถ้าเราดูแลช่วงล่างเนี่ย จะทำให้การสั่นสะเทือนแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะกระทบกระเทือนน้อยที่สุดค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณตู่เราจะเอารถพวกนี้ไปวิ่งสลาลมดู
เรื่องสลาลมดูครับ
นะฮะดูซิว่าการที่เราไปปรับช่วงล่างแล้วเนี่ยไอการโคลงกันอะไรเนี่ยมันจะลดลงมากน้อยแค่ไหน
ครับผม ครับผมได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สุนันทาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับขอบพระคุณมากครับที่เอารถพยาบาลมาให้พวกเราได้ชมการสาธิตกันนะครับแล้วก็ในโอกาสเดียวกันก็ขอขอบคุณคุณตู่สุพรรณด้วยนะครับ
ครับผม
โอกาสหน้าถ้ามีรถที่แปลกๆแล้วก็มีความจำเป็นต้องทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างเนี่ยอาจจะต้องมารบกวนคุณตู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ได้ครับผมได้ครับครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
นุ่มนวลเข้าโค้งหนึบ ลดอันตรายแม้ยางระเบิด โดยตู่